สวัสดีครับเราก็กลับมาพบกับแก๊งตั๊กแตนเหมือนเดิมนะครับ
มึงโอ้
ครับวันนี้ก็กลับมากับแก๊งตั๊กแตนกันนะครับวันนี้จะเล่นแมปที่มีชื่อว่า The Handman ซึ่งห่างหายกันไปสัก2 เดือนนะครับที่ลงคลิปมาก็ไปเถอะครบสี่หน่อพอดีเป๊ะเลยไป
โอเคนะครับ ตอนนี้ครับเราก็ได้เข้ามาสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอยู่บนเครื่องบินไอ้ยขนมขนมเอ๊ะ
หออุ้มหลุมหอรออุ้มหลุมหออุ้มหลุม
ข้างนอก หุบปากดิ เดี๋ยวกูตบเลย
กูเจอไอ้หมาโยกหัวแล้วทีนี้มันก็มีเพลงนี้ขึ้นมา
มึงนั่งข้างกูโคตรหลอนเลย
เอาเต้ไม่เปิดแอร์เหรอ
โคตรหลอนเลยนึกว่าเอเลี่ยนนั่งข้างๆกู
เฮ้ยพี่จะไปไหนอะพี่
เอ้ย เอ้ยพี่โอ้ย
พี่
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
สูงจังครับ
อันนี้แม่ให้กินนมอะไรนะ
นมตามะกรูด เพราะกูไม่มีมุกอะไรจะเล่น
นมตามัน
โอ๊ย โอ๊ยอะไรที่อะไรเนี่ย โอ้ไม่ ช่วยด้วย อะไรยาสลบอ่ะ
โอ้ย เข้าสู่ตัวเกม The Handman
แฮทแมนแฮท
เนี่ยโอ้
แฮทแมน
โอเคแฮทก็แฮท
นกฮูก
อ๋อเหมือนว่าเราต้องหาบ้านสักหลังหนึ่งป้าแล้ว
นี่ไง
บ้านพวกนั้นมันจะมีจดแล้วบ้านหลังนั้นมันจะมีอะไรอะโค้ดให้
ต้องใส่โค้ดที่ประตูแล้วก็ต้องไปดูว่าโค้ดอยู่ในบ้านหรือเปล่า
อ๋อไปหลังนู้นดีกว่า
นี่ไงเปิดประตูได้ หลังนี้เปิดไม่ได้อีก หลังนี้อะ
ต้องเป็นน่าจะเป็นหลังที่เรืองแสง
หลังนี้ก็เปิดไม่ได้
เหนื่อย โอ้ย
เปิดหลังไหนได้บ้างน่ะ
นี่ไงหลังนี้ใช่ไหมเปิดได้ใช่ปะเนี่ยเข้าได้ เย้
หออุ้มหลุมหอรออุ้มหลุมหออุ้มหลุม
เนี่ยเปิดประตูได้
อะไรวะอยู่ดีๆมันก็ล็อก
เฮ้ย
กูเปิดกี่ประตูแล้วนะมันก็ล็อกหมดเลยนะเฮ้ย
ว้าว
บ้านนี้มีโค้ดว่ะเสียใจด้วย
นี่แน่
บ้านนี้ไม่มีโค้ด
บ้านนี้ ไม่มี
กู เปิดมากี่บ้านแล้วเนี่ย มันไม่เจอเลยอะ ไม่เจอเลยแม้แต่นิดเดียว
มันต้องบ้านที่เปิดได้แต่เป็นบ้านที่เรืองแสง
ตัวอะไรอยู่ในตู้วะ
มันก็เรืองแสงทุกบ้านบอกว่าอ๋อนี่ไงเจอแล้วแม่งเรืองแสงอ่อนๆเจอแล้ว
ช่างแม่งไม่สน ว้ายนี่ไง มีโค้ดเจอกูเจอโค้ดแล้ว
โอ้เลขอะไรเลขอะไร
หออุ้มหลุม
7427
หอรออุ้มหลุม
7427 หุบปากนี้เดี๋ยวกูฟาดหน้าให้
7427เหรอน้อง
7427
เฮ้ย
ใส่โค้ดตรงไหนวะ
เอ้ย
มานี่ไงเจอแล้วนะมันจะเป็นบ้านอันหนึ่ง อันนี้บ้านหลังใหญ่
เจอตัวแล้ว
อันหนึ่ง
มันจะทำแบบนี้
อ๋ออุ้มหลุมอ๋อรออุ้มหลุม
หวด
เกือบ
อันนี้
และ
เกือบก็บ้าแล้วโดน
อ้าวมันตายแล้วเหรอ
อ้าว
มันตายแล้วเห
ไม่
คืออะไรเกิดอะไรขึ้นน่ะ
รอ
ไอตอนนี้อะตายไม่เป็นไรไอตอนตะเกียตายไม่เป็นไรมันจะไปเกิดตรงนั้นไม่ให้ไม่
เกิดอะไรขึ้นทำไม เอาอย่าวิ่ง
วิ่งคุณโยกวิ่ง
君の愛すくんどくんที่นี่ที่ใจ ไอ้น้องใส่เพลงอุมามุสุเมะด้วยนะตอนวิ่งเนี่ย
ขี้เกียจ
เดี๋ยวเอามาให้กูก็ได้น้อง
ตัดแบบงงๆกับ
เฮ้ยไอ้หยกมึงบังกูทำไมวะ มองกูทำไม
คนหันไปมอง
กูขี้เกียจวิ่งแล้วไอ้กูรอตรงนี้เลย
ทางออกทางออกแล้วทางออกแล้ว
ไม่ไม่ไม่กูไม่หยุดกูไม่หยุดกูไม่หยุด ไม่ อายว่าตาย
มันวิ่งนานอย่างวะเฮ้ย
เสียเวลากับการวิ่งที่ไหนเนี่ย
อ้าว
ท่อระบายน้ำที่ไหนเนี่ยท่อระบายน้ำหรูจังวะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
หรูหรู
หันตามกูด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ มันเป็นซอกมันเป็นซอยนี่ไงอม
นี่ลงได้อะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
ถอยหน่อย
เฮ้ยมีตัวไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
มีตัว เนี่ยไอ้เหี้ยยืนทีโพสอยู่เนี่ย
อ๋อ
ยืนทีโพสอยู่เนี่ยมัน
ไอ้วันใหญ่วันใหญ่วันใหญ่มีตัวมีตัว
ไอตัวที่กูเจอในบ้านนี่หว่า
อ๋อถ้าพวกมึงเล่นรอดอ่ะกูก็จะรอดด้วย
ถ้าตุยเสเย่หมด
มันทีโพสน้องมันทีโพสอยู่
ถ้าตุยเสเย่หมดก็น่าจะแพ้หมดใช่ปะหรือเปล่า
ใช่อย่างนั้นอ่ะ
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
น่าใช่
ให้มึงมุดอยู่ในรูถ้าเจอมัน
ห้ามมองอ๋อคล้าย คล้ายเนี่ยคล้ายๆด่านหินน่ะ
ไม่ ถ้ามึงเจอมันก็ให้มุดอยู่ในรูเพราะว่ามันจะเดิน
ใครบอกเลย
เรียบร้อย
ใครเป็นตัวตัวทีโพส
มืดว่ะ ด่านนี้มัน
ทีโพสอุ้ยหน้าตาสวยสวยสวยเก๋จัด
มืดอ่ะทำไงอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
ขอโทษครับ
เล็บอย่างยาวเลยพระเจ้าไว้กี่ปี
เอเมเจเล็บยาวจังครับ
มันมาตรงสุดท้ายมันมาตรงสุดท้าย
อุ้ยเขาลูก
มันกำลังกลับไป
เขาด้วย คุณตา
ไปจุบโย
คุณตา
ไปจุบโยไปจุบ
เข้ามา อุ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วรอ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 
ใครได้ล่อให้หน่อยใครก็ได้หนึ่งคนล่อให้หน่อย
ไม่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 ยัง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ได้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 ต้องให้มีคนล่อ ใช่ปะ
ไม่มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวมันจะไปเป็นอันนั้น
มันเดินไปเดินกลับอะ
ไม่รอดแล้ว
ไอ้บางอย่าง
ต่อหน้าต่อตากูเลยเพื่อน
ตุ้ยเสยเลย มาอันนี้อะไรชายดึงวาว
ว่าใช่ ว่าใช่ ว่าใช่
เนี่ยเข้าแล้ว
อ๋อ
แต่
หมุนวาล์วแล้วเติมน้ำให้ไอ้อะไรวะไอ้ไหนี่แล้วเอาไหนี่ไปเดินไปที่ประตู
เข้าใจแล้วน่าจะไม่มี
ไหนหาย
หมุนวาล์วให้ครบหก
ตัวอะไรมาขวางหรือเปล่าน่าจะไม่มีตัวอะไรแหละเชื่อกู
มีเยอะ มี
มันต้องมีอยู่แล้ว
ด่านยังใหญ่น้องดูด่านดิ
หมุนวาล์วให้ครบหกวาล์ว
เฮ้ยเสียง เฮ้ยไม่มี นี่เสียง
ไงตรงนี้เข้าได้
ไหน
เสียงอะไรวะ
อ้าวทำไมมันมืดอ่ะ ทำไมมันมืดอ่ะ
ส่งนี้จำสแกร์แน่เลยว่ะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ หวัดดี
แปลกๆแต่น่าจะไม่มีอะไรแหละ
โอ้โอ้มืด
กลัวเลย
อ๋อแต่ไม่น่าหมดอ๋อมืดแต่ว่าแต่มืดมืดคือเหนื่อยมืดคือเหนื่อย
<laughs> เพิ่งรู้อ่ะ
คือตอนแรกก็รู้เว้ยแต่คือแบบพอมันมืดอ่ะมันด่านมืดใช่ไหมมันก็ยิ่งมืดกว่าเดิมเว้ยแบบมืดแบบมืดมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนวะ
เดี๋ยวกูจะช่วยพวกมึงเว้ย
เกม
โดยการสวดบทเรือไปทำให้ ตุโรโร โร ตุโรโร
ใช่ปะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
เดินมาเจอกับไอ้โยนท่าเอ๋พอดีอะแล้วเจอพอดีเลยอะสวย
อยู่ไหน อยู่ไหนข้างในหรือข้างนอก
หัวมึงเห็นตาที่มึงกินใกล้ๆว่ามึงเลี้ยวขวาจะเจอมึงก็เจอแล้วไป
อยู่
เอ้ย โห
วิ่งแน่เลยหรือไม่ก็เป็นด่านที่ต้องหาของแล้วก็หนีผีอ่ะต้องหนีแล้วตอนนี้
กูมารออยู่แล้วไอ้น้องกูมารออยู่แล
ตรง้นี้เปิดเด้
ว
อ๋อ
เฮ้ย อย่าแย่งกันอ๋อเปิดไม่ได้
อุ้ย ที่ตกใจหมดอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมเราอยู่ตรงนั้นหมดวะ
ให้เราวิ่งวิ่งเปิดประตูไปอุ
ฮิ กูยังไม่ตาย
ต่อหน้ากูเลย
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มีทางขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้มีไม้ <laughs>
อ๋อคื
มันโดนรถก็ตายแล้วนี่หว่า
อตอนขอดขาจะมีประตูใช่ไหม
เฮ้ยหลบตรงนี้ไม่โดนรถหลบมุมไม่โดนรถ
คือตรงนี้จะมีคือตรงรอบคาคือตรงรอบๆจะมีประตูใช่ไหมนั่นแหละไล่เปิดให้เปิดไล่เปิดเว้ยจนกว่าจะเจอประตูที่ใช่
เอ้ย โอ้ ดังดอกไม้
ถ้าพี่จะเข้ามาพี่ก็ปิด
บาน
พี่ก็พูดจะปิดไม้แหละนะครับ
เอาออกไปเลย
เฮ้ยรอด
ลมหาย
อุ้ย
ตายเฮ้ยเฮ้ยรอดเว้ยรอดรอดรอด
เฮ้ย ลมหายใจเข้า
รอดได้รอดได้รอดได้
ลมหายใจออก
พักก่อน จะว่าไปเมื่อตะกี้ใครอะกูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มีนามว่าสกิปปี้
ไม่ตอบกูไม่รู้นะไอ้ ถ้าเกิดมันทำแบบ
เฮ้ยเข้าเร็วๆดิ
ไม่โยกอย่าเพิ่งเข้าโอ้โห
เย้
โอ้โหกำลังสนุกเลยอะไรวะโอ้ แม่ง
กูนี่เดือแบกทุกทาง
เดี๋ยว
โง่
จบเก
จบแล้วเหรอเอ้า
ม
มึง
แค่เนี้ย
มันเป็นการอะไรที่ว่าโดนผีไล่แค่สองแล้วก็โดนรถชนอีก10กว่ารอบและอะไรอีกก็ไม่รู้
เดี๋ยว แค่เนี้ยเหรอ
แค่นั้น
โอ้ขึ้นเครดิตแล้วจบไป
รอทำเหรอ เฮ้
กูถามอย่างหนึ่งเมื่อตะกี้ใคร
ย ฮะ
โอเค
ไอ้วันเมื่อกี้ใคร
เพื่อนเพื่อนมัน
โอเคก็ต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ก็
โอเค ซึ่งสนุกมากๆ นิดเดียวเอง <laughs> เดี๋ยวครั้งหน้าน่าจะเป็นเกมผีอีกรอบ
เฮียแล้วสนุกก็เฮีย
เพราะ I love เกมผีถึงแม้จะกลัวก็ตาม ซึ่งผมไม่กรี๊ดเลย ผมไม่ร้องเลยผมไม่กรี๊ดไม่ร้องเลยด้วยซ้ำ
ก็เฮียแล้ว ก็เฮียแล้ว
ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe แล้วก็บ๊ายบา
โนครับ เฮ้ยบทกูมึงมาแย่งบท
ย
ปีหน้าครับ
กูได้ไงเรา
เอ้ยหยุด shut up.
เจอกันปีหน้า